สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวภาคค่ำช่อง เจ็ด HD ช่วงนี้ชวนชมข่าวในพระราชสำนักนะคะ ประจำวันเสาร์ที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม โอกาสนี้เสด็จขึ้นพระวิหารพระร่วงโรจนฤทธิ์ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระร่วงโรจนฤทธิ์และพระพุทธรูปปางประสูติ จากนั้นทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกพระสรีรางคารพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีและสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีแล้วทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระป่าเลไล จากนั้นเสด็จขึ้นพระวิหารหลวงทิศตะวันออกทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการไทยที่นั่งบูชาพระพุทธมหาวชิระมารวิชัยพระพุทธรูปประจำพระวิหารหลวงทิศตะวันออกแล้วทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะพระบรมสารีริกธาตุณองค์พระปฐมเจดีย์ทรงโปรยดอกไม้บนพระแท่นปฐมเทศนา ทรงพระสุร่ายทรงเจิมระฆังสามใบ ต่อจากนั้นเสด็จเข้าพระอุโบสถในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน วัดพระปฐมเจดีย์เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารและเป็นที่ประดิษฐานพระปฐมเจดีย์ชนิดพระธาตุเจดีย์หรือเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุสันนิษฐานว่าเป็นศิลปะสมัยทวารวดีนับเป็นปูชนียสถานทางพระพุทธศาสนาที่สำคัญแห่งหนึ่งแต่ไม่ปรากฏว่าผู้ใดสร้างเดิมชื่อว่าวัดพระประถมหรือวัดพระบรรทมแต่ชาวบ้านเรียกว่าวัดใหญ่ในปี สองพั พันสามร้อยเก้าสิบหก พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช รัชกาลที่สี่ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณปฏิสังขรณ์องค์พระปฐมเจดีย์และก่อสร้างพระอุโบสถ พระวิหารศาลาโรงธรรม รวมทั้งกุฏิสงฆ์ และในรัชกาลต่อๆมาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทำการบูรณปฏิสังขรณ์มาโดยตลอด เพื่อให้เป็นที่เคารพสักการะของประชาชนสืบไป ก่อนเสด็จกลับสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่และราษฎรจากต่างจังหวัดที่เดินทางมาเฝ้ารับเสด็จเพื่อชื่นชมพระบารมีเป็นจำนวนมาก
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวมรายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิกนอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดโดยออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เอ็น บี ที ทู เอช ดี ทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีเปิดหลักสูตรปูทางสู่การตื่นรู้ธรรมนาวาวังภาคประชาชน เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมกองทัพบกเขตวังทองหลางในพิธีเปิดหลักสูตรปูทางสู่การตื่นรู้ธรรมนาวาวังภาคประชาชนซึ่งมูลนิธิธรรมนาวาสิกขาลัยจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยทรงเป็นองค์อัครศาสนูปถัมภกและพุทธมามกะมีพระราชานุสรณ์คำนึงถึงพระปัญญาคุณพระวิสุทธิคุณและพระกรุณาคุณของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงศึกษาแนวทางแห่งการดับทุกข์อันถูกต้องสอดคล้องกับสังคมยุคปัจจุบันเป็นประโยชน์แก่พสกนิกรได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อให้เกิดผลเป็นความสุขความเจริญต่อตนเองสังคมและประเทศชาติ ภายในงานมีกิจกรรมอาทิการแสดงของเยาวชนในชุดพระพุทธเจ้า มหาศาสดาของโลก การบอกเล่าเรื่องราวที่มาของธรรมนาวาวัง เรือหลวงแห่งธรรม และการบรรยายธรรมในหัวข้อ ปูทางสู่การตื่นรู้ธรรมนาวาวัง ของพระราชยานะวัชิระชิโนภาส ทวีวัฒน์จารุวันโน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา อันมีพระธรรมที่บริสุทธิ์บริบูรณ์ โดยสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกาศไว้เป็นหลักอันมั่นคง ให้พุทธศาสนิกชนน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติ โดยธรรมนาวาวัง คือแนวทางการปฏิบัติที่น้อมนำหลักธรรมอันประเสริฐมาศึกษาและปฏิบัติ ด้วยตระหนักถึงคุณค่าของพระพุทธธรรม ว่าเป็นเครื่องชี้ทางสว่างแห่งปัญญา อันจะนำมาซึ่งความพ้นทุกข์ หลักสูตรปูทางสู่การตื่นรู้ธรรมนาวาวัง เป็นหลักสูตรที่ให้พุทธศาสนิกชนมีความเข้าใจในหลักธรรมอย่างชัดเจนถูกต้อง ปฏิบัติตามได้ตามภาวะฐานะแห่งตน ด้วยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิมพ์หนังสือธรรมะฉบับธรรมนาวาวัง ประกอบด้วยหลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์แบบวิธีระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยและหลักอริยสัจสี่ พระราชทานเป็นธรรมทาน ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา มาตาปิตุบูชา อาจาริยบูชา และถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า
คณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ขอให้ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ที่ชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ มีคณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพรที่หน้าพระรูป สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ขอให้ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณ ที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจนานับประการเพื่อราษฎรไทย โดยเฉพาะด้านการแพทย์และการสาธารณสุขโดยสำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรทุกวัน ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที นอกจากนี้ยังเปิดให้ลงนามถวายพระพรที่ห้องรับรองชั้นสอง อาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ และที่ชั้นหนึ่ง อาคารสำนักงานหนึ่ง พระตำหนักจักรีบงกช จังหวัดปทุมธานีด้วย